สวัสดีครับ คอนโดหลังนี้ไม่มีชื่อเรียกในป้าย แต่คนแถวนั้นเรียกมันเหมือนกันหมดว่า ตึกเก่า ผมเข้ามารับงานเป็นช่างตรวจระบบท่อระบายน้ำให้คอนโดสูง 8 ชั้นแห่งหนึ่ง ในย่านพัทยาจังหวัดชลบุรี ตัวตึกตั้งอยู่หลังแนวโรงแรมใหม่ๆ แต่ถูกทิ้งร้างบางส่วน เพราะมีปัญหาเรื่องโครงสร้างมานาน ชั้นล่างยังพอมีคนเช่าอยู่บ้าง ส่วนชั้น 5 ขึ้นไป แทบไม่มีใครอยู่ถาวร นิติบุคคลบอกผมแค่ว่า กลางคืนมีน้ำย้อนขึ้นมาจากท่อรวม กลิ่นแรง และบางห้องได้ยินเสียงเหมือนมีใครเปิดก๊อกทั้งที่ไม่มีคนพัก ผมคิดว่าเป็นเรื่องแรงดันน้ำกับท่อเก่าธรรมดา งานนี้ต้องทำตอนกลางคืน เพราะกลางวันน้ำถูกใช้งานเยอะ ตรวจไม่แม่น ผมเริ่มจากชั้นล่าง ทุกอย่างปกติ เสียงน้ำไหลตามแรงโน้มถ่วง ไม่มีแรงดันย้อนผิดปกติ แต่พอขึ้นมาชั้น 4 บรรยากาศเริ่มต่าง ผนังมีคราบชื้นเป็นทางยาวเหมือนน้ำไหลซ้ำที่เดิมหลายปี ลิฟต์ตัวเดียวที่ยังใช้ได้ขึ้นมาส่งผม แล้วลงไปเองทันทีโดยไม่มีใครกด ผมไม่ได้สนใจมาก เดินเข้าทางเดินยาว ไฟนีออนติดติดดับดับๆ เป็นช่วง ไม่มืด แต่ไม่สว่างพอให้สบายใจ เสียงทะเลจากด้านนอกเบามาก เหมือนตึกนี้กันเสียงเกินเหตุ ผมเปิดฝาท่อรวมตรงปลายทางเดิน กลิ่นเหม็นอับพุ่งขึ้นมาทันที ไม่ใช่กลิ่นท่อเน่าแบบที่คุ้นเคย แต่มันเหมือนกลิ่นห้องปิดตายที่มีความชื้นสะสมกับกลิ่นเหงื่อคน ผมก้มดูข้างใน ไฟฉายสะท้อนผิวน้ำที่นิ่งเกินไป ไม่มีคลื่น ไม่มีการไหล ทั้งที่ตามโครงสร้างมันควรมีน้ำไหลผ่านตลอด ผมลองเคาะท่อ เสียงสะท้อนกลับมาช้า เหมือนท่อไม่ได้ว่าง แต่มีอะไรดูดซับเสียงอยู่ข้างใน ขณะที่ผมกำลังบันทึกค่า เสียงน้ำหยดดังขึ้นจากด้านหลัง ไม่ใช่จากเพดาน แต่จากปลายทางเดิน ผมหันไปมอง เห็นน้ำซึมออกมาจากใต้ประตูห้องหนึ่ง ห้องนั้นไม่มีหมายเลข ป้ายหลุดหายไปนานแล้ว น้ำไหลช้าๆ เป็นเส้นบาง แต่ต่อเนื่อง เหมือนมีใครเปิดก๊อกทิ้งไว้ ผมเดินเข้าไปใกล้ เคาะประตู ไม่มีเสียงตอบรับ แต่เสียงน้ำกลับดังขึ้นทันทีหลังผมเคาะ เหมือนมีใครข้างในขยับตัว ผมโทรหานิติ พวกเขาบอกว่าห้องนั้นไม่มีคนอยู่มาหลายปี ถูกปิดระบบน้ำไปแล้ว คำพูดนั้นทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจ เพราะเสียงน้ำยังดังอยู่ชัดเจน ผมก้มดูพื้น เห็นรอยเท้าเปียกเล็กๆ ปรากฏขึ้นทีละรอย จากหน้าห้องนั้นมาหยุดตรงปลายเท้าผม รอยเท้าไม่สมบูรณ์ เหมือนคนเดินลากขา น้ำในรอยเท้ามีกลิ่นคาวจางๆ ไม่เหมือนน้ำประปา ผมถอยหลังโดยไม่หันหลังให้ทางเดิน เสียงน้ำเริ่มเปลี่ยนจังหวะ จากหยดเป็นไหล จากไหลเป็นเหมือนมีใครกวนน้ำในอ่างขนาดใหญ่ ผนังเริ่มมีคราบชื้นเพิ่มขึ้นต่อหน้าต่อตา เหมือนความชื้นซึมออกมาจากด้านในตึก ไฟนีออนเหนือหัวดับไปหนึ่งดวง ทางเดินยาวขึ้นในสายตาผมโดยไม่มีเหตุผล เสียงลิฟต์ดังขึ้นจากชั้นล่าง ทั้งที่ผมไม่ได้เรียก ผมตัดสินใจขึ้นไปชั้น 6 เพื่อเช็คท่อแนวดิ่ง เพราะถ้าปัญหาอยู่สูง น้ำอาจย้อนลงมา แต่ทันทีที่ประตูลิฟต์เปิด กลิ่นเหม็นอับก็แรงจนผมต้องกลั้นหายใจ ชั้นนี้มืดกว่าเดิม ไฟไม่ติดเลยแม้แต่ดวงเดียว ทั้งที่ระบบควรแยกจากชั้นล่าง ผมใช้ไฟฉายส่อง เห็นน้ำขังตามทางเดินเป็นแอ่งตื้นๆ ผิวน้ำสะท้อนแสงสั่นไหว เหมือนมีแรงสั่นจากข้างใต้ตึก เสียงน้ำไหลดังมาจากทุกทิศ แต่ไม่มีจุดกำเนิดชัดเจน ผมก้าวไปไม่กี่ก้าว น้ำใต้เท้าก็เริ่มเคลื่อนไหวสวนทาง เหมือนมันไม่ไหลลง แต่ไหลเข้าหาผม เสียงหายใจเบาๆดังขึ้นจากปลายทางเดิน ไม่ถี่ ไม่แรง แต่สม่ำเสมอเหมือนคนยืนฟังอยู่ ผมส่องไฟไปเห็นเงาคนสะท้อนในน้ำ แต่เงานั้นไม่ขยับตามผม มันยืนเอียงคอพับผิดองศา แขนแนบลำตัวเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง ผมรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่งานตรวจท่อธรรมดา แต่ผมยังอยู่ในตึกนี้ ประตูลิฟต์ด้านหลังผมปิดลงเองช้าๆ เสียงน้ำรอบตัวเริ่มสูงขึ้น เหมือนทั้งคอนโดกำลังถูกเติมจากด้านใน และผมยังไม่รู้เลยว่า เสียงน้ำที่ดังอยู่ตอนนี้ มันมาจากท่อ หรือมาจากห้องที่ไม่ควรมีใครอยู่กันแน่ เสียงประตูลิฟต์ปิดสนิทดังแผ่วๆ เหมือนใครเอามือกดไว้ไม่ให้กระแทก น้ำที่ขังตามพื้นเริ่มสูงขึ้นช้าๆ จนถึงข้อเท้า ทั้งที่ไม่มีฝน ไม่มีท่อแตกให้เห็น ผมกดปุ่มลิฟต์ซ้ำๆ ไฟปุ่มติด แต่ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ตอบรับ เหมือนตึกนี้ตัดสินใจไม่พาผมลงไปอีกแล้ว เสียงหายใจที่ปลายดังเถินใกล้ขึ้น แต่จังหวะยังคงเดิม สม่ำเสมอ เหมือนมันไม่จำเป็นต้องรีบ ผมเดินถอยหลังช้าๆ น้ำไหลสวนทางกับการเคลื่อนไหวของผม ทำให้ทุกก้าวเหมือนมีแรงต้าน ด้านข้างมีประตูห้องเรียงกัน บางบานปิด บางบานแง้มเล็กน้อย ทั้งที่นิติยืนยันว่าชั้นนี้ไม่มีใครอยู่ ผมเลือกเปิดประตูห้องที่ใกล้ที่สุด หวังแค่หาที่สูงพอให้พ้นน้ำ ข้างในเป็นห้องเปล่า เฟอร์นิเจอร์หายไปหมด เหลือแค่คราบชื้นบนผนังเป็นเส้นยาวจากพื้นถึงเพดาน เหมือนระดับน้ำเคยขึ้นสูงกว่านี้มาก พื้นห้องเย็นจนฝ่าเท้าชา เสียงน้ำจากด้านนอกยังดัง แต่ในห้องกลับเงียบผิดปกติ ผมส่องไฟฉายไปที่ห้องน้ำ ประตูปิดสนิท ลูกบิดขึ้นสนิม แต่มีน้ำซึมออกมาตามร่องประตู ผมไม่อยากเปิด แต่เสียงน้ำข้างในดังเหมือนมีใครยืนเปิดฝักบัวค้างไว้ ทันทีที่ผมแตะลูกบิด เสียงหายใจจากทางเดินหยุดลง เหมือนทั้งตึกกำลังฟังการตัดสินใจของผม ผมฝืนเปิดประตู ห้องน้ำมืดสนิท น้ำขังเกือบเต็มพื้น กระจกแตกเป็นรอยร้าวยาว อ่างล้างหน้าเต็มไปด้วยน้ำขุ่น ผิวน้ำกระเพื่อมเบาๆ ทั้งที่ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว ผมก้มดูท่อระบายน้ำ เห็นเส้นผมติดอยู่จำนวนมาก ไม่ใช่ผมยาวสวย แต่เป็นกระจุกพันกันยุ่ง เหมือนถูกดึงออกมาพร้อมกันหลายครั้ง กลิ่นคาวแรงขึ้นจนผมต้องเบือนหน้า เสียงน้ำด้านหลังผมดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่จากทางเดิน มันมาจากห้องนี้เอง น้ำในอ่างเริ่มล้น ผมถอยหลังชนผนัง เห็นเงาสะท้อนในกระจกที่แตก เงานั้นไม่ใช่ผม มันยืนอยู่ด้านหลัง ไหล่ตก คอเอียงเหมือนในเงาน้ำก่อนหน้า แต่ใกล้กว่ามาก ผมไม่กล้าหันกลับไป เสียงน้ำไหลกลายเป็นเสียงเหมือนมีใครกลั้วปาก หายใจแรงขึ้นชั่วขณะ แล้วกลับไปช้าเหมือนเดิม ผมวิ่งออกจากห้อง น้ำในทางเดินสูงขึ้นถึงน่อง การวิ่งแทบไม่ช่วยอะไร เสียงลากตัวดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังจากหลายทิศ เหมือนมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว ผมเห็นรอยเท้าเปียกปรากฏบนพื้นน้ำข้างหน้า ไม่ใช่รอยใหม่ แต่เหมือนรอยที่ผุดขึ้นมาจากข้างล่าง ผมตัดสินใจวิ่งขึ้นบันไดหนีไฟแทน บันไดมืดแต่ยังแห้งกว่าทางเดิน ประตูปิดเสียงดังเกินไปในความเงียบ ผมขึ้นไปชั้น 7 หอบจนเจ็บหน้าอก เสียงน้ำตามขึ้นมาช้า แต่ไม่หยุด ชั้นนี้มีแสงไฟจากภายนอกลอดเข้ามาบ้าง ผมมองออกไป เห็นทะเลพัทยานิ่งผิดปกติ ไม่มีคลื่น ไม่มีเสียงเรือ เหมือนภาพหยุดนิ่ง ผมคิดว่าจะทุบกระจกออกไป แต่กระจกหนากว่าที่คิด และในเงาสะท้อน ผมเห็นเงาเดิม ยืนชิดหลังผมมากขึ้น จนเหมือนจะชนกันอยู่แล้ว เสียงน้ำหยุดกระทันหัน ความเงียบกดทับจนผมหูอื้อ แล้วเสียงก๊อกน้ำถูกเปิดดังขึ้นจากทุกห้องพร้อมกัน เสียงนั้นไม่ดังมาก แต่ต่อเนื่อง เหมือนใครตั้งใจเปิดทิ้งไว้ทั้งตึก ผมรู้สึกถึงแรงสั่นจากโครงสร้าง ตึกทั้งหลังเหมือนกำลังรับน้ำจากด้านใน ไม่ใช่จากภายนอก และในตอนนั้นเอง โทรศัพท์ผมสั่นขึ้น มีสายเรียกเข้า เป็นนิติบุคคล ผมรับสาย เสียงปลายสายพูดเบามากว่า คุณยังอยู่ข้างบนใช่ไหม อย่าลงมา ก่อนที่สัญญาณจะขาดไป พร้อมกับเสียงน้ำที่เริ่มไหลแรงขึ้นอีกครั้ง เหมือนคำเตือนที่มาช้าเกินไป ผมยืนค้างอยู่ตรงนั้น โทรศัพท์ในมือดับหน้าจอไปเองทั้งที่แบตยังเหลือ เสียงก๊อกน้ำที่เปิดพร้อมกันทั้งตึกไม่ดังโครมคราม แต่มันสม่ำเสมอจนแยกไม่ออกว่ามาจากห้องไหน เสียงน้ำไหลซ้อนทับกันกลายเป็นเสียงเดียว เหมือนฝนที่ตกอยู่ภายในผนัง ผมเริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นเบาๆ ใต้ฝ่าเท้า เหมือนโครงสร้างกำลังรับน้ำหนักมากกว่าที่ควรจะเป็น บันไดหนีไฟด้านหลังผมมีน้ำซึมออกมาตามรอยต่อขั้นบันได มันไม่ไหลลง แต่มันค่อยๆ ดันตัวขึ้นมา เหมือนมีแรงดันจากข้างล่าง ผมตัดสินใจขึ้นต่อไปชั้น 8 ชั้นบนสุด เพราะอย่างน้อยมันควรจะไม่มีน้ำจากท่อแนวดิ่งมากเท่าชั้นล่าง ประตูบันไดเปิดออกพร้อมกลิ่นเหม็นอับที่แรงกว่าทุกชั้นที่ผ่านมาจนแสบจมูก พื้นชั้นนี้ไม่เปียก แต่ชื้นเหมือนมีไอน้ำลอยอยู่ในอากาศ ห้องส่วนใหญ่ถูกปิดตาย มีแผ่นไม้ต่อกั้นแทนประตู ผมเดินผ่านอย่างระวัง เสียงน้ำยังดังอยู่ข้างล่าง แต่แปลกที่ยิ่งขึ้นสูง เสียงกลับชัดขึ้น เหมือนต้นกำเนิดไม่ได้อยู่ด้านล่าง แต่อยู่รอดตัวผม ผมเห็นประตูหนึ่งเปิดแง้มอยู่ แสงจากภายนอกลอดเข้าไป ผมผลักมันออก ห้องนั้นเป็นห้องเปล่าที่มองเห็นทะเลเต็มบานหน้าต่าง แต่พื้นห้องกลับแห้งสนิทผิดกับชั้นอื่น กลางห้องมีท่อระบายน้ำขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมา ไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นตามแบบก่อสร้าง ท่อเปิดปากกว้าง มีน้ำวนช้าๆ อยู่ข้างใน ไม่ล้นไม่ลดระดับ เหมือนมันไม่ได้เชื่อมกับระบบใดๆ แต่เป็นแอ่งน้ำของตัวมันเอง เสียงก๊อกน้ำที่ดังทั้งตึกเงียบลงทันทีเมื่อผมก้าวเข้าไป เหลือแค่เสียงน้ำวนเบาๆ จากท่อกลางห้อง ผมรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากด้านหลัง แต่ในกระจกหน้าต่างไม่มีเงาใครนอกจากผม ผมก้มดูน้ำในท่อ เห็นเงาสะท้อนของเพดาน แต่เงานั้นเริ่มเปลี่ยนรูป ค่อยๆ กลายเป็นเงาคนหลายร่างซ้อนกัน เหมือนคนยืนเบียดในที่แคบ ทุกเงาคอเอียงในองศาใกล้เคียงกัน แขนแนบลำตัวเหมือนกันหมด ผมถอยหลัง แต่พื้นห้องเริ่มเย็นจัดจนฝ่าเท้าชา เสียงหายใจดังขึ้นรอบตัว ไม่ได้มาจากทิศใดทิศหนึ่ง แต่มาจากอากาศ น้ำในท่อเริ่มสูงขึ้นอย่างช้าๆ พร้อมกับกลิ่นคาวที่แรงจนผมแทบอาเจียน ผมได้ยินเสียงขูดเบาๆ จากขอบท่อ เหมือนเล็บเก่าขูดกับปูน เงาในน้ำเริ่มขยับแยกจากกัน มีมือซีดๆ โผล่ขึ้นมาจับขอบท่อ นิ้วงอผิดรูปเหมือนเคยหักแล้วไม่เข้าที่ ผมถอยจนหลังชนผนัง หนีไม่ได้อีกแล้ว เสียงน้ำจากทั้งตึกกลับมาดังขึ้นพร้อมกันอีกครั้ง แรงสั่นสะเทือนเพิ่มขึ้นจนผนังสั่น ฝุ่นร่วงจากเพดาน
ในวินาทีนั้น เสียงประกาศเก่าๆดังขึ้นจากลำโพงที่ไม่ควรทำงาน เสียงแตกพร่าเหมือนเทปเก่า พูดซ้ำประโยคเดิมช้าๆว่า กรุณาอย่าใช้น้ำ กรุณาอย่าใช้น้ำ แต่ไม่มีใครหยุด น้ำในท่อกลางห้องล้นขึ้นมาที่พื้น ไหลสวนแรงโน้มถ่วงเข้าหาผม ผมรู้สึกถึงมือเย็นเฉียบแตะข้อเท้า แรงจับไม่มาก แต่มั่นคง เหมือนรู้ว่าผมจะไม่ไปไหน ผมก้มลงมอง เห็นร่างหนึ่งค่อยๆโผล่ขึ้นจากน้ำ หน้าซีด ดวงตาเปิดกว้างเหมือนคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจมน้ำไปแล้ว และเบื้องหลังมัน ผมเห็นเงาอีกหลายร่างกำลังดันตัวขึ้นพร้อมกัน ขณะที่เสียงน้ำทั้งตึกดังขึ้นอีกระดับ เหมือนการตัดสินใจของคอนโดเก่าแห่งนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แรงดึงที่ข้อเท้าทำให้ผมเสียหลัก ล้มลงกระแทกพื้น น้ำเย็นเฉียบแผ่ซ่านขึ้นมาถึงเอวในเวลาไม่กี่วินาที ทั้งที่เมื่อครู่มันเพิ่งล้นออกจากท่อกลางห้อง ผมดิ้นสุดแรง มือควานหาอะไรยึด แต่พื้นลื่นเหมือนถูกเคลือบด้วยฟิล์มน้ำมัน ร่างที่โผล่ขึ้นมาก่อนหน้าผมขยับช้าๆ มันไม่รีบ ไม่กระชาก แค่ค่อยๆ ดึงเหมือนรู้ว่าผมไม่มีแรงพอจะต้านนาน เสียงหายใจของมันดังใกล้หูผมจนรู้สึกได้ถึงลมเย็นที่ปะทะผิว มันไม่หอบ ไม่ถี่ เป็นจังหวะเดียวกับเสียงน้ำวนในท่อ เหมือนทั้งสองอย่างเชื่อมกันอยู่
ผมพยายามเตะขาอีกข้างให้หลุดออกจากการจับ รู้สึกเหมือนผิวหนังถูกเสียดสีกับอะไรหยาบๆใต้น้ำ ผมคลานถอยไปชนผนัง น้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงอก ผมเห็นเงาในน้ำชัดขึ้น ไม่ใช่แค่เงาสะท้อน แต่เป็นร่างจริงๆ ที่ค่อยๆ โผล่ขึ้นมาทีละคน บางร่างผอมจนเห็นกระดูกซี่โครง บางร่างบวมผิดรูปเหมือนแช่น้ำนานเกินไป ทุกคนมีท่าทางคล้ายกัน คอเอียง แขนแนบลำตัว ดวงตาเปิดกว้างเหมือนกำลังจ้องอะไรบางอย่างที่อยู่เหนือระดับสายตาผม เสียงประกาศเก่าๆดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเปลี่ยนถ้อยคำ เสียงแตกพร่าพูดช้าลงเหมือนคนเหนื่อยว่า ระบบยังไม่เต็ม น้ำในห้องกระเพื่อมแรงขึ้น เหมือนมีแรงดันจากข้างล่างเพิ่มขึ้นอีก ผมรู้สึกถึงแรงสั่นจากโครงสร้างที่ชัดเจนขึ้น ผนังแตกร้าวเป็นเส้นบางๆ น้ำเริ่มซึมออกมาจากรอยร้าวเหล่านั้น ไม่ใช่ไหลลง แต่ไหลเข้ามาในห้อง เหมือนตึกทั้งหลังค่อยๆ บีบพื้นที่นี้ให้แคบลง
ผมเหลือบไปเห็นประตูห้องที่ผมเข้ามา มันปิดสนิทแล้ว ทั้งที่ผมจำได้ว่ามันเปิดค้างไว้ ผมพยายามตะโกนเรียกใครสักคน เสียงผมถูกน้ำกลืนหายไปแทบจะทันที เหมือนอากาศในห้องหนาขึ้น หายใจยากขึ้น ผมรู้สึกถึงมืออีกหลายคู่แตะตัวผม แขน หลัง ไหล่ ไม่รุนแรง แต่พร้อมเพรียง เหมือนทุกคนกำลังช่วยกันพยุง ไม่ใช่ดึงจมทันที ความคิดนั้นทำให้ผมกลัวมากกว่าการถูกลาก เพราะมันเหมือนพวกเขากำลังจัดตำแหน่งผมให้เข้ากับอะไรบางอย่าง
น้ำขึ้นถึงคอ ผมต้องเขย่งปลายเท้าเพื่อหายใจ เสียงหายใจรอบตัวผมเริ่มซ้อนกันหลายจังหวะ แต่กลับกลายเป็นจังหวะเดียวในที่สุด เหมือนทุกคนปรับให้เข้าหากัน ผมเห็นท่อกลางห้องอีกครั้ง ปากท่อขยายกว้างขึ้นอย่างช้าๆ ปูนรอบๆแตกออก เหมือนมันไม่ใช่ท่อ แต่เป็นช่องเปิดที่ถูกปิดทับไว้ เสียงน้ำจากทั้งตึกไหลมารวมกันตรงนี้ ผมรู้สึกถึงแรงดูดเบาๆที่ไม่หยุด เหมือนมันกำลังรอให้ระดับน้ำถึงจุดหนึ่งก่อน
ในวินาทีที่น้ำแตะปลายคาง โทรศัพท์ในกระเป๋าผมสั่นขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งที่ผมคิดว่ามันพังไปแล้ว หน้าจอสว่างขึ้นเอง มีข้อความเดียวจากเบอร์นิติ ข้อความสั้นมากว่า ถ้ามันครบจะไม่มีใครออกได้ ก่อนที่แรงดูดจากกลางห้องจะเพิ่มขึ้นทันที น้ำรอบตัวผมเริ่มไหลเข้าหาท่ออย่างชัดเจน มือหลายคู่รอบตัวผมแน่นขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่เพื่อรั้งไว้ แต่เหมือนกำลังเตรียมส่งผมไปพร้อมกับพวกเขา ขณะที่เสียงน้ำทั้งตึกดังขึ้นอีกระดับ เหมือนการเติมที่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว แรงดูดจากกลางห้องแรงขึ้น จนผมต้องกางแขนยันผนังไว้ น้ำไหลผ่านตัวผมเร็วขึ้นเหมือนกระแสน้ำในท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ มือซีดๆรอบตัวผมเริ่มเคลื่อนไหวพร้อมกัน คราวนี้ไม่ใช่แค่จับ แต่ดันในจังหวะเดียวกัน เหมือนทุกคนรู้หน้าที่โดยไม่ต้องสื่อสาร เสียงหายใจรอบตัวผมเปลี่ยนจากช้าเป็นยาว ลึกและดังขึ้นในลำคอ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ใช่คนเดียวที่หายใจอยู่ในปอดนี้ อากาศทุกครั้งที่ผมสูดเข้าไป มีความเย็นและกลิ่นคาวปนอยู่
ผมพยายามใช้ขาเตะไปข้างหลังเพื่อสร้างแรงต้าน แต่พื้นห้องเหมือนละลาย กลายเป็นผิวลื่นที่ไม่ให้แรงเสียดทานใดๆ ผนังที่ผมยันอยู่เริ่มสั่น แรงสั่นส่งผ่านเข้ามาในกระดูก จนฟันกระทบกันเอง เสียงประกาศดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ซ้ำประโยคเดิม มันพูดชัดขึ้นอย่างผิดปกติว่า แรงดันไม่สมดุล น้ำในห้องหยุดสูงขึ้นชั่วขณะ เหมือนระบบทั้งตึกชะงักเพื่อปรับตัว มือรอบตัวผมคลายแรงลงเล็กน้อย ผมรู้สึกถึงช่องว่างเพียงเสี้ยววินาที ผมอาศัยจังหวะนั้น ดันตัวออกจากวงแขนเย็นเฉียบ ใช้แรงทั้งหมดพุ่งไปที่หน้าต่างบานใหญ่ ผมไม่คิดว่ามันจะแตก แต่ผมไม่มีทางเลือกอื่น หมัดผมกระแทกกระจกครั้งแรกไม่เป็นอะไร นอกจากความเจ็บที่แล่นขึ้นแขน แต่ครั้งที่สองกระจกเกิดรอยร้าวยาว เหมือนเส้นสายบนผนังชั้นอื่น เสียงน้ำรอบตัวผมเปลี่ยนจังหวะทันที เหมือนทั้งตึกรับรู้ว่ามีบางอย่างผิดแผน มือหลายคู่เอื้อมมาทางผมพร้อมกัน ผมได้ยินเสียงลากตัวดังใกล้มากจากด้านหลัง ผมทุบกระจกอีกครั้ง เสียงแตกดังชัด คราวนี้ไม่ใช่แค่รอยร้าว ชิ้นกระจกบางส่วนหลุดออก ลมทะเลพัทยาพัดมาแรงจนผมเกือบเสียหลัก กลิ่นเค็มสดชัดเจนตัดกับกลิ่นคาวในห้องอย่างรุนแรง น้ำในห้องกระเพื่อมหนัก เหมือนแรงดันสองทิศตีกัน ผมรู้สึกถึงแรงดึงจากท่อกลางห้องกับแรงดูดออกจากหน้าต่างพร้อมกัน ร่างกายเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองทิศ เสียงประกาศดังแหลมขึ้นผิดจากก่อนหน้า มันพูดเร็วขึ้น แตกพร่าจนฟังแทบไม่รู้เรื่อง แต่มีคำหนึ่งที่ผมได้ยินชัดคือ รั่ว มือรอบตัวผมเริ่มเกร็งแน่นขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าทุกครั้ง เหมือนพวกเขากลัวอะไรบางอย่างจากด้านนอก มากกว่ากลัวผมหนี ผมหันไปเห็นดวงตาหลายคู่ที่ก่อนหน้านี้ว่างเปล่า เริ่มเปลี่ยนเป็นตื่นตระหนก พวกเขาไม่มองผมอีกแล้ว แต่หันไปมองหน้าต่างที่แตก เหมือนผมเพิ่งเปิดทางให้สิ่งที่ไม่ควรเข้ามา น้ำในห้องเริ่มหมุนวนอย่างรุนแรง ท่อกลางห้องส่งเสียงครางต่ำๆ เหมือนโครงสร้างกำลังบิดตัว ผมถูกดึงกลับไปทางกลางห้องอีกครั้ง แต่แรงลมจากหน้าต่างยังฉุดผมไว้ ผมรู้สึกถึงแรงฉีกที่ไหล่ แขนชา มือเริ่มหมดแรง เสียงทะเลด้านนอกดังขึ้นผิดปกติ คลื่นซัดเข้ากับตึกทั้งที่ผมมองไม่เห็นคลื่นใดๆจากหน้าต่าง ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า สิ่งที่กำลังดึงผมออกไป กับสิ่งที่กำลังดึงผมลงไป อะไรอันตรายกว่ากัน และคอนโดเก่าแห่งนี้กำลังพยายามกักอะไรไว้ หรือกำลังพยายามไม่ให้มันออกไปกันแน่ แรงดึงสองทิศทำให้ร่างผมสั่นเหมือนเชือกที่ถูกกระชาก น้ำวนรอบตัวเริ่มหมุนเร็วขึ้นจนผมแทบลืมตาไม่ได้ เศษกระจกจากหน้าต่างแตกถูกดูดวนอยู่ในอากาศ แล้วร่วงลงน้ำโดยไม่จมทันที เหมือนแรงโน้มถ่วงในห้องนี้ทำงานช้าลง เสียงประกาศขาดขาดหายหายกลายเป็นเสียงหึ่งยาวต่ำ เหมือนระบบทั้งตึกกำลังพยายามประมวลผลสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มือหลายคู่รอบตัวผมเริ่มสั่น ไม่ใช่เพราะอ่อนแรง แต่เหมือนลังเล พวกเขาไม่ได้ดึงผมเข้าท่อทันทีอีกต่อไป แต่ก็ไม่ปล่อยให้ผมหลุดไปทางหน้าต่าง ผมสังเกตว่าทุกครั้งที่คลื่นลมจากด้านนอกพัดเข้ามา แรงดูดจากท่อจะอ่อนลงเล็กน้อย เหมือนมันไม่ชอบสิ่งที่อยู่นอกตึก ผมพยายามขยับตัวให้ใกล้หน้าต่างมากขึ้น แต่เท้าผมกลับถูกอะไรบางอย่างพันไว้ใต้ผิวน้ำ มันไม่ใช่มือ มันเป็นเหมือนสายยาวๆเย็นจัด พันรัดข้อเท้าแล้วค่อยๆดึงกลับไปช้าๆ ผมก้มลงมอง เห็นมันโผล่ขึ้นมาจากปากท่อ เป็นเส้นสีซีดหลายเส้นซ้อนกัน เหมือนผมคนจำนวนมากถูกรวบมัดเป็นสายเดียว เสียงหายใจรอบตัวเปลี่ยนอีกครั้ง คราวนี้ไม่พร้อมเพรียงเหมือนก่อน แต่แตกจังหวะ เหมือนมีใครบางส่วนเริ่มตื่นตระหนก ผมเห็นร่างหนึ่งใกล้ผมที่สุด หันหน้ามามอง ดวงตาที่เคยว่างเปล่า เริ่มมีแววเหมือนคนจำอะไรได้ ปากของมันขยับเหมือนพยายามพูด แต่มีแต่น้ำไหลออกมาแทน มันจับแขนผมแน่นขึ้น ไม่ใช่เพื่อดึง แต่เหมือนขอเกาะ ผมรู้สึกได้ว่ามันกลัวแรงดูดจากท่อไม่ต่างจากผม ผืนห้องสั่นแรงขึ้นอีกระดับ ผนังแตกร้าวเพิ่มเป็นเส้นใยเหมือนใยแมงมุม น้ำจากรอยร้าวไหลย้อนขึ้นไปบนผนังแทนที่จะไหลลง เสียงโลหะบิดตัวดังมาจากด้านล่าง เหมือนโครงสร้างบางส่วนกำลังยอมแพ้ เสียงประกาศกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ชัดกว่าทุกครั้ง มันพูดช้า หนัก แล้วเรียบว่า แรงดันภายนอกสูงเกิน ทันทีที่เสียงนั้นจบ ลมทะเลจากหน้าต่างพัดแรงขึ้นอย่างกระทันหัน จนผมเกือบหลุดออกไปทั้งตัว
มือที่จับผมอยู่บางคู่หลุดออก บางร่างถูกดูดเข้าหาท่อกลางห้องทันที เสียงน้ำกระแทกดังอื้ออึง แต่ไม่มีเสียงร้อง ผมเห็นร่างเหล่านั้นหายเข้าไปในปากท่อเหมือนถูกกลืน ไม่มีการดิ้น ไม่มีการขัดขืน เหมือนพวกเขารู้ว่าต้านไปก็ไม่มีความหมาย สายที่พันข้อเท้าผมกระตุกแรงขึ้น เหมือนพยายามชดเชยจำนวนที่หายไป ผมรู้สึกถึงแรงเจ็บแล่นขึ้นขา เหมือนผิวหนังจะขาด ผมคว้าเศษกระจกที่ลอยผ่านมือ ใช้แรงทั้งหมดกรีดลงไปที่สิ่งที่พันอยู่ เส้นสีซีดนั้นสั่นแล้วคลายออกบางส่วน น้ำรอบตัวกระเพื่อมรุนแรงขึ้นทันที เสียงหึ่งต่ำกลายเป็นเสียงครางยาวเหมือนสัตว์บาดเจ็บ ผมไม่รู้ว่าผมทำให้มันเจ็บ หรือทำให้ระบบทั้งตึกเสียสมดุลมากกว่าเดิมมากกว่า รู้แค่ว่าแรงดูดจากท่อกับแรงลมจากหน้าต่างกำลังปะทะกัน โดยไม่มีฝ่ายใดยอมถอย และผมยังติดอยู่ตรงกลาง ระหว่างสิ่งที่พยายามดึงผมลงไปเก็บไว้ กับสิ่งที่อยากดึงทุกอย่างออกไปจากตึกนี้พร้อมกัน โดยที่ผมยังไม่รู้เลยว่าถ้าหลุดไปทางไหนผลลัพธ์จะเลวร้ายกว่ากัน
ผมตัดสินใจในวินาทีที่แรงดึงจากท่อกระชากข้อเท้าจนรู้สึกเหมือนกระดูกจะหลุดออกจากกัน ผมปล่อยมือจากผนัง ใช้แรงทั้งหมดพุ่งตัวออกไปทางหน้าต่าง ปล่อยให้ลมทะเลดูดร่างผมออกไปทั้งตัว ความรู้สึกเหมือนร่างถูกฉีกขาดหายไปชั่วขณะ ก่อนที่ทุกอย่างจะกลายเป็นแรงกระแทกรุนแรง ผมตกลงบนกันสาดโลหะชั้นล่าง เสียงดังสนั่นจนสติขาดหาย ผมฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาลพัทยา แขนซ้ายหัก ซี่โครงร้าวหลายซี่ แต่ยังมีชีวิต แพทย์บอกว่าผมถูกพบโดยยามกระดึกที่ได้ยินเสียงโลหะดังผิดปกติกลางคืน คอนโดเก่าถูกอพยพในเช้าวันรุ่งขึ้น เพราะโครงสร้างชั้นบนทรุดตัว ระบบน้ำพังทั้งตึก ไม่มีใครเสียชีวิตตามรายงานทางการ ทุกอย่างถูกอธิบายเป็นปัญหาโครงสร้างและแรงดันน้ำสะสม
แต่ก่อนที่ผมจะออกจากโรงพยาบาล นิติบุคคลคนนั้นมาหาผม
เขาไม่ถามอาการ ไม่ถามรายละเอียด แค่วางซองเอกสารไว้บนโต๊ะ ข้างในเป็นแปลนคอนโดเก่า แผ่นหนึ่งถูกวงไว้ด้วยปากกาแดง เป็นตำแหน่งท่อกลางห้องชั้น 8 มีหมายเหตุเขียนด้วยลายมือซีดจางว่า ความจุยังไม่เต็ม เขาบอกผมเบาๆว่า ตึกนี้ไม่เคยมีปัญหาจนกระทั่งมีคนเริ่มย้ายออก แล้วปล่อยห้องทิ้งไว้ ระบบถูกออกแบบมาเพื่อรองรับมากกว่าน้ำ แต่เมื่อไม่มีใครอยู่ มันจะเริ่มดึงกลับ คืนสุดท้ายก่อนคอนโดถูกปิดถาวร มีรายงานจากยามว่าได้ยินเสียงน้ำไหลทั้งตึก ทั้งที่ตัดระบบไปหมดแล้ว เสียงนั้นดังอยู่หลายชั่วโมง ก่อนจะเงียบลงพร้อมกัน เหมือนใครปิดก๊อกสุดท้าย ผมไม่เคยกลับไปดูอีกเลย แต่ทุกคืนที่ผมอาบน้ำ ถ้าผมเผลอปล่อยให้น้ำไหลนานเกินไป ผมจะได้ยินเสียงหายใจแผ่วๆ แทรกมาจากท่อ และผมจะรีบปิดทันที เพราะผมรู้แล้วว่า บางที่ไม่ได้แค่ระบายน้ำออก แต่มันคอยนับว่ายังขาดอีกกี่คนถึงจะเต็มระบบ